สวัสดีครับ ผมเป้กิตภาสตั้งสมบูรณ์นะครับจากบริษัทพัทลินฟู้ดจำกัด คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจของพัทลินไอศครีมนะครับ พัทลินไอศครีมเนี่ยเป็นไอศครีมกะทิสดนะครับผสมเนื้อมะพร้าวอ่อน ซึ่งเป็นแฟรนไชส์ที่ได้รับความนิยมมากของเรานะครับ วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำนะครับให้กับผู้ที่สนใจจะทำกำไรกับธุรกิจ พัทลินไอศครีมว่าสามารถทำยังไงได้บ้าง ลักษณะสินค้าเป็นยังไง ต้นทุนกำไรเป็นยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการทำกำไรกับธุรกิจของพัทลินไอศครีมเนี่ยก็สามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกเลยก็คือการเปิดเป็นแฟรนไชส์ซึ่งรูปแบบแฟรนไชส์เนี่ยเราจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 4 ชุดด้วยกันนะครับ ชุดแรกเป็นราคา 11,900 บาท จะเป็นตู้แช่ไอศครีม พร้อมกับไอศครีมแบบถ้วยพร้อมทานนะครับ ชุดที่2เนี่ยราคา 18,900 บาท ก็จะเป็นชุดเคาน์เตอร์แบบไม้นะครับ อันนี้เอาไว้เหมาะสำหรับการขายตามหน้าร้านขายเสริมอะไรพวกนี้นะครับกับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุด 25,900 อันนี้เป็นชุดมืออาชีพ ชุดมืออาชีพก็จะมีตู้แช่ไอศครีม มีถังเก็บไอศครีมให้เรียบร้อยเลย กับอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นชุดครบเซตเลยก็คือ 39,900 ชุดนี้มีตู้แช่ และก็มีเคาน์เตอร์สวยๆเป็นรถเข็นให้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีสำหรับการลงทุนในแบบแฟรนไชส์เนี่ยก็คือ1นะครับลูกค้าไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายนะครับ เพราะทางแฟรนไชส์เนี่ยเราเตรียมอุปกรณ์การขายให้หมดแล้ว 2 ก็คือเรื่องฐานลูกค้า ตัวพัทลินไอศครีมเนี่ยเรามีฐานลูกค้าอยู่ค่อนข้างเยอะทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตัวไอศครีมเนี่ยเราเป็นไอศครีมกะทิสดผสมเนื้อมะพร้าวอ่อน ซึ่งมีฐานลูกค้าที่ทานไอศครีมแบบนี้เป็นจำนวนมากและในตลาดเนี่ยไอศครีมแบบนี้ยังไม่มีใครทำนะครับ มีเราทำเป็นเจ้าเดียวก็คือเป็นไอศครีมที่เป็นกะทิสดแท้ๆ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อนผสมด้วยเป็นสูตร low fat หวานน้อย ฉะนั้นพอลูกค้าลงในรูปแบบแฟรนไชส์เนี่ยพอลูกค้าเห็นชื่อแบรนด์ คนที่จะซื้อเห็นชื่อแบรนด์เนี่ยเขาก็จะรู้แล้วอ๋อโอเคเป็นของพัทลินไอศครีม ซึ่งก็ทำให้ลูกค้าขายง่ายขึ้นขายดีขึ้นครับ สำหรับการทำกำไรในแบบที่2นะครับก็คือลูกค้าถ้าเกิดไม่ต้องการชุดแฟรนไชส์เนี่ย ก็สามารถจะสั่งเฉพาะตัววัตถุดิบเนี่ยไปขายได้เลย ซึ่งทางโรงงานเนี่ยเรามีส่งให้2แบบ แบบแรกก็คือเป็นแบบถ้วยพร้อมทาน ในถ้วยพร้อมทานเนี่ยก็จะเป็นถ้วยขนาด4ออนซ์ พอเปิดฝาขึ้นมาเนี่ยใต้ฝาเนี่ยครับก็จะมีเป็นช้อนก็สามารถเอาช้อนเนี่ยหยิบแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลย นะครับ อันนี้แบบถ้วยพร้อมทาน ก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบกล่องกระดาษบรรจุ5กิโลแบบกล่อง5กิโลเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะมีเนื้อไอศกรีมอยู่ละ5กิโลซึ่ง5กิโลเนี่ยลูกค้าสามารถจะตักใส่ถ้วยใส่โคนอะไรขายได้เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างสะดวกมาก และสินค้าทั้งหมดเนี่ยเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งถึงหน้าบ้าน หรือส่งทางรถทัวร์รถไฟส่งได้หมดครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย เข้ามาที่เรื่องลักษณะสินค้านะครับ ตัวพัทรินไอศครีมเนี่ยจะเป็นไอศครีมกะทิสดผสมเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับ เป็นสูตรหวานน้อย low fat เราใช้กะทิล้วนๆเลยไม่ผสมนมเลยนะครับ ฉะนั้นคนทานเจทานได้ และตัวไอศครีมเนี่ยเราผสมเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วย ซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญเลยไม่มีใครกล้าทำนะครับ เพราะว่าทุนมันจะสูงมาก แต่พอทำแล้วเนี่ยรสชาติจะอร่อยมากนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของเรา ลักษณะการบรรจุสินค้าเนี่ยก็จะมี 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือเป็นในรูปแบบของการบรรจุถ้วยพร้อมทาน ถ้วยพร้อมทานเนี่ยจะเป็นขนาด 4 ออนซ์นะครับ ซึ่งแบบถ้วยพร้อมทานเนี่ยก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการความสะดวกก็คือสามารถ หยิบถ้วยแล้วก็ขายได้เลยนะครับ ไม่ต้องตักอีกทีนึง อันนี้ก็จะเหมาะกับพวกร้านอาหารคาเฟ่อะไรพวกนี้ครับ ส่วนในแบบที่ 2 ก็จะเป็นในแบบบรรจุกล่องกระดาษ แบบบรรจุกล่องกระดาษ 5 กิโลเนี่ยก็จะเหมาะกับลูกค้าแฟรนไชส์หรือลูกค้าที่เป็นร้านอาหารที่ต้องการจะตักและใส่ถ้วยจัดจานเสิร์ฟ หรือจะเป็นรูปแบบของลูกค้าที่เป็นร้านน้ำปั่น ร้านคาเฟ่ต้องการนำไอศครีมเนี่ย ไปเป็นเมนูเสริม ก็สั่งเป็นแบบกล่องกระดาษบรรจุ 5 กิโลนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปตักเนื้อไอศครีมใส่ถ้วยใส่โคนขายได้เลย มาดูในเรื่องของต้นทุนกำไรกันบ้างนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือเป็นแบบบรรจุถ้วยพร้อมทาน แบบบรรจุถ้วยพร้อมทานขนาด 4 ออนซ์แล้วก็มีช้อนใต้ฝาเนี่ย ทางโรงงานเนี่ยส่งให้ลูกค้าแค่เพียงถ้วย 25 บาทเท่านั้น ลูกค้านำไปขาย 39 บาทได้เลยนะครับ ราคาขายตามปกติ 39 บาท อาจจะจัดโปรเป็น 3 ถ้วย100ก็จะขายง่ายขึ้น ผลกำไรต่อถ้วยก็ประมาณถ้วยหนึ่ง10-15 บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่ขายค่อนข้างง่าย แล้วก็ขายดีเลยครับ ผลกำไรก็เยอะ แต่อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นในแบบที่เป็นกล่องกระดาษบรรจุ 5 กิโล โดย 1 กล่องเนี่ยจะสามารถตักได้ประมาณ 60-70 ถ้วยนะครับ ลูกค้าสามารถขายถ้วยหนึ่ง 20-25 บาทได้เลย หรือถ้าเกิดเป็นในเขตกรุงเทพหรือเป็นเขตที่ประชากรมีค่าครองชีพสูงเนี่ยอาจจะขาย 30-35 ได้เลย ซึ่งผลกำไรต่อกล่องเนี่ยจะได้กล่องหนึ่งพันกว่าบาทเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะมาก สรุปนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะทำกำไรนะครับในธุรกิจของพัทรินไอศกรีมเนี่ยก็สามารถทำได้ 2 วิธี วิธีแรกคือการเปิดเป็นแบบแฟรนไชส์หรือวิธีที่2เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไม่ต้องการแฟรนไชส์เนี่ยก็สามารถสั่งเฉพาะวัตถุดิบไปได้เลย ทั้งแบบบรรจุกล่อง 5 กิโลหรือแบบเป็นถ้วยพร้อมทาน ก็สามารถจะเอาไปขายทำกำไรได้เลยนะครับ และตัวสินค้าเนี่ยตัวพัทรินไอศกรีมเนี่ยก็เป็นสินค้าที่มีจุดเด่นมากเลยก็คือ เป็นไอศกรีมกะทิสดแบบสูตรเข้มข้น ไม่ผสมนม ผสมเนื้อมะพร้าวอ่อน ซึ่งเป็นสินค้าที่ติดตลาดอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ทำให้ลูกค้าที่ลงทุนในธุรกิจเนี้ยจะค่อนข้างขายง่ายและได้กำไรดี เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยมีร้านอาหาร แล้วก็มีผู้สนใจแฟรนไชส์เป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าเกิดลูกค้านะครับยังมีข้อสงสัยนะครับ ยังไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้นะครับ หรือ LINE เข้ามานะครับ พิมพ์สอบถามกับทางแอดมินได้ หรือโทรเข้ามาสอบถามกับทางบริษัทได้ตลอดนะครับ ผมมีทีมที่คอยให้คำปรึกษาคำแนะนำในการขายการทำกำไรกับสินค้าทุกขั้นตอนนะครับ ขอบคุณครับ มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับว่าถ้าอยากรับพัทรินไอศกรีมแบบถังอย่างเงี้ยนะครับนำไปขายนอกสถานที่ทำยังไงวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับ เมื่อลูกค้าสั่งไอติมมานะครับทางเราเนี่ยก็จะส่งไปให้แบบถังแบบนี้เลยนะครับเป็นถังเก็บความเย็นซึ่งถังตัวนี้เราจะเป็นการให้ยืมใช้นะครับเมื่อลูกค้าใช้งานเสร็จแล้วหรือขายเสร็จแล้วเนี่ยวันต่อไปเนี่ยวันถัดไปหรือวันที่ลูกค้าสะดวกเนี่ยเราก็จะไปขอเก็บถังกลับคืนมานะครับไม่ได้ให้ไปเลย อย่างแรกเลยที่ผมอยากให้ลูกค้าทำความเข้าใจกับมันก็คือว่าตัวถังไอติมพวกนี้มันจะเป็นถังที่เก็บความเย็นได้แค่วันเดียว มันไม่มีไฟฟ้านะครับข้างในเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยแผ่นเพจทำความเย็น แล้วก็ตัวน้ำแข็งแห้งนะครับอันนี้คือแผ่นเพจทำความเย็นนะครับซึ่งทางโรงงานเนี่ยจะวางไว้โดยรอบแล้วก็ที่เห็นเป็นก้อนๆเนี่ยอันนี้คือเป็นน้ำแข็งแห้งนะครับซึ่งเราก็จะโรยไว้โดยรอบโดยเช่นกัน ซึ่งทั้งสองตัวนี้จะสามารถทำความเย็นให้กับไอศครีมเนี่ยหรือไอติมเนี่ยได้แค่1วันเท่านั้นสมมติว่าเราส่งให้ลูกค้าวันนี้ นะครับเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยตัวน้ำแข็งแห้งเนี่ยมันก็จะเริ่มละลายหมดแล้ว ฉะนั้นพอน้ำแข็งแห้งเริ่มละลายเนี่ยครับก็จะทำให้ตัวเนื้อไอศครีมเนี่ยเริ่มนิ่มแล้ว ซึ่งลูกค้าจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดเนื้อไอศครีมเนี่ยมันเริ่มไม่แข็งคือเริ่มกลายเป็นน้ำแล้วเนี่ยนั่นคือไอศครีมเริ่มละลายนะครับลูกค้าจะต้องทำการนำน้ำแข็งแห้งมาใส่ให้โดยรอบตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะให้ถังไอศครีมเนี่ยยังคงความเย็นให้กับไอศครีมอยู่ต่อไปได้อีก1วันนะครับฉะนั้นถ้าเกิดตัวไอศครีมยังเหลืออยู่นะครับลูกค้ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นน้ำแข็งแห้ง ใส่เข้าไปในถังไอศครีมเพิ่มเพื่อที่ว่าจะให้ตัวไอศครีมเนี่ยยังแข็งอยู่แล้วก็ใช้งานในวันต่อไปผมย้ำนะครับว่า ถังไอติมพวกเนี้ย มันจะเก็บไอศครีมได้แค่วันเดียวคือเก็บความเย็นได้แค่วันเดียวพอมันเริ่มจะละลายเนี่ยถ้าลูกค้าอยากให้เนื้อไอศครีมมันแข็งอยู่ต่อไป ต้องซื้อน้ำแข็งแห้งมาเพิ่มนะครับผมย้ำว่าเป็นน้ำแข็งแห้งนะครับถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับเป็นน้ำแข็งบดเป็นอะไรไม่ได้นะครับถังแบบนี้ต้องใช้เป็นน้ำแข็งแห้งเท่านั้นหรือถ้าเกิดลูกค้าไม่สามารถจะหาน้ำแข็งแห้ง ได้นะครับก็มีความจำเป็นจะต้องเอาไอติมนะครับออกจากถังแล้วเอาไปแช่ในตู้แช่ไอศครีมหรือเป็นช่องฟรีซตู้เย็นเพื่อไม่ให้ไอศครีมละลายต่อไปนะครับนี่ก็เป็นคำแนะนำในการขายไอศครีมแบบถัง ของเราเบื้องต้นนะครับฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยยังมีข้อสงสัยหรือยังมีอะไรที่ยังไม่เข้าใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้ตลอดเวลานะครับเราจะมีพนักงานคอยแนะนำแล้วก็คอยให้คำปรึกษาในการขายทุกขั้นตอนนะครับถ้ามีติดขัดตรงไหนเนี่ยอย่าเกรงใจที่จะโทรเข้ามานะครับหรือสอบถามเข้ามาทางไลน์ได้เลยครับเรามีทีมงานแล้วก็มีพนักงานที่จะให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะครับด้วยความเต็มใจครับขอบคุณครับ